ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มา เบิ่งหมอกครับ ครับ นะครับ ทุ่งแสลงหลวงครับ ทุ่งแสลงหลวง คุณครับหมอกหนาครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาทำอะไรครับวันนี้
เตี้ยว
เที่ยว <laughs>
หนาวครับ
หนาว หนาวครับ ทุ่งแสลงหลวง เพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ ทะเลหมอก ตอนนี้เห็นแต่หมอกครับ ไม่เห็นทะเลเลย มันมันหนามาก หมอกหนาแห้ง นี่ให้เบิ่งจุดชมวิว ครับหมอกครับมีแต่หมอกเช้านี่ จักหน่อยก็สิเป็นเม็ดแหละครับ เมื่อคืนเมื่อคืนฝนตก นะครับกางเต็นท์โอ้บรรยากาศครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเลหมอกครับผม พู้นน่ะ บ่เห็นหรอกครับ <laughs> ผมว่าน่าจะบ่เห็น หมอกแห้งคักโพด ต้นไม้ยังแนมบ่เห็นเลยนะครับ ครับ ทุ่งแสลงหลวง มื้อนี้มาเฮ็ดงานครับก็เลยมีโอกาส ได้ถ่าย ให้เบิ่งครับ งามอยู่เดะ ครับ มีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ครับ กางเต็นท์หลายอยู่ แต่ว่าพู้นน่ะ ไอ้พู้นมันเป็นหม้องชมวิวแต่ว่าแนมบ่เห็นครับ หมอกมันแรง พู้นน่ะ โอ้กางเต็นท์ ครับ <laughs> แนมบ่เห็นหยังเลย <laughs> ครับ แนวลึกคัก พู้น มีแต่เต็นท์เด้ครับนั่นเต็นท์หลายแรง สำหรับ สายแคมป์มักคนที่มักเนาะ เหมาะสำหรับการ มานอนพักผ่อนช่วงนี้ อากาศดี ตอนนี้ฝนตก นะครับ เดี๋ยว เอามาฝากแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้มัน ฟ้าเปิดจักหน่อยเดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ สวัสดีครับ